ทุกทีอะชอบลิซ่าBLACKPINKแต่เห็นลิซ่าBLACKPINKมันไปห้อยลาบูบูเราก็เลยเกลียดเลย ไปห้อยทำไมอ่ะปัญญาอ่อนมันทำให้เด็กไทยอ่ะฟุ้งเฟ้อ เด็กไทยฟุ้งเฟ้อวันนี้ไปเห็นชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรี
จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของลิซ่าลลิษามโนบาลหรือว่าสาวลิซ่าBLACKPINKนะคะมีการลงรูปใน ไอ จี Story ที่กำลังแบกกล่อง Art Toy นะคะแบบยกกล่องเลย box set นะคะรุ่นนั้นเนี่ยมีชื่อว่า The Monster Exciting Macaron หรือว่า Labubu มาการองนะคะซึ่งซึ่งเหมือนตอนนั้นอะราคาสูงอยู่ผู้ชมค่ะราคามันจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทไปจนถึง หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะคะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าหายากมากๆอยู่พอสมควรแล้วลิซ่าเนี่ยก็เอามาถ่ายรูปลงอีกคนก็เลยคาดว่าจะเป็นที่ต้องการคูณสองเข้าไปราคาก็พุ่งทะยานเตรียมที่จะขาดตลาดแล้วแน่นอนว่ามันจะกลายเป็น rare item ยิ่งกว่าเดิมเหมือนของมันต้องมีอะค่ะล่าสุดทางด้านของลีน่าจังเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวบอกว่าทุกทีคือชอบลิซ่าBLACKPINKมากเลยนะแต่ว่าเห็นลิซ่าห้อยอีตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยก็เลยเกลียดเลยมันทำให้เด็กไทยฟุ้งเฟ้อก็จริงอยู่ที่มีเงินมีปัญญาซื้อแต่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีคนยิ่งหาเงินยากอยู่แล้วแล้วคนดังมาเป็นตัวอย่างแบบเนี้ยมาห้อยแบบเนี้ยมันทำให้เด็กเกิดความโลภอยากได้แล้วบางทีก็ทำผิดกฎหมายนะคะเอาเงินมาซื้อตุ๊กตาเธอก็ไม่เห็นด้วยกับคนที่รู้สึกว่าบางคนเขาก็รู้สึกว่าเออฟังไปฟังมาเออมันก็จริงที่แม่ลีน่าพูดเหมือนกันเนาะลีน่าจังเนี่ยเขาก็เลยออกมาพูดเรื่องราวดังกล่าวประมาณนี้บอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะคนก็เลยเห็นด้วยค่ะบางคนก็บอกว่าเออก็จริงนะเพราะว่าบางทีเนี่ยน้องยังเรียนหนังสืออยู่พอเห็นเรื่องราวที่มันตามกระแสแบบเนี้ยก็จะไปกวนคุณพ่อคุณแม่ให้เศรษฐกิจแบบเนี้ยคุณพ่อคุณแม่บางทีอ่ะก็ต้องแบบอยากจะหาให้ลูกนะคะต้องไปหาหยิบยืมเพื่อนเพื่อให้ลูกเนี่ยได้มีเหมือนเพื่อนหลายๆคนก็ต่างความคิดเห็นกันออกไปค่ะ
จริงอยู่มันมีเงินเนี่ยมันมีปัญญาซื้อแต่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไง เศรษฐกิจมันไม่ดี เศรษฐกิจมันไม่ดีอยู่ คนยิ่งหาเงินยาก แล้วก็คนดังมาเป็นตัวอย่าง มาห้อยอย่างเงี้ยมันทำให้เด็กอ่ะมัน เกิดความโลภมากอยากได้แล้วก็ทำผิดกฎหมาย ไปลักขโมยไปขายตัวขายบริการเพื่อจะเอาเงินมามาซื้อไอ้ตัวตุ๊กตาเนี่ย ไม่เห็นด้วยอันนี้พูดตรงๆ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ